ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับรายการคุณกันเกมเมอร์นะฮะ วันนี้เราจะมาเล่น Five Nights at Freddy's สอง ในคืนที่สองค่ะคืนแรกเล่นไปแล้ว มีเพื่อนผมสองคนเรียกร้องมา เริ่มเล่นกันเลย นะครับ มาอยู่กับ น้องสองคนนะฮะ น้องข้างบ้านนะฮะ อ่า เขาจะมาเล่นเป็นเพื่อนผมนะฮะ
เห็นน่ากลัว เลย
Hey man, okay, I have some awesome news for you.
แต่ก็ ตุ๊ก ตาเดินมาแค่ไม่
First of all, we found some vintage audio training cassettes.
เห็นจะน่า กลัว
Dude, these are like prehistoric.
ตรงนี้อยู่กันครับ อ่า
I think they were like training tapes for like other employees or something like that.
อ่า ครับ ต้องล่อมไป
So I thought we could like have them playing like over the speakers as people walk through the attraction.
ห้อง ห้องแรก อ่า ห้องศูนย์ เจ็ด ล่อมไปห้องศูนย์เจ็ด
Dude, that makes this feel legit, man. But I have an even better surprise for you.
ล่อมไป ครับ อ่า
<laughs> And you're not gonna believe this.
เก็บขึ้นมา
We found one. A real one.
ครับ
Uh, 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 gotta go, man.
อ่า เราจะเล่นคืนสองอย่าง เดียวนะฮะ
Uh, well, well look, it, it's in there somewhere.
อ่า
I, I'm sure you'll see it.
จะเล่นคืนสองให้ จบนะ
Okay, I'll leave you with some of this great audio that I found.
ถ้าไม่จบ ก็คือโดนไอ้
Talk to you later, man.
บันนี่มันกัดหัวตาย <laughs> ไม่ใช่
Uh, hello? Hello, hello?
เราล่ออย่าง เดียวนะฮะ
Uh, welcome to your new career as a performer slash entertainer for Freddy Fazbear's Pizza.
อ่า
Uh, these tapes will provide you with much needed
เขาอยาก
อ่าดูก่อน
information on how to handle
ซื้อปากผม
อัดอยู่ปะเนี่ยอัดอยู่ปะเนี่ย
slash climb into slash climb out of mascot costumes.
เอออัดอยู่ อ่าอัน นี้มีตัวอะไรมา
Right now we have two specially designed suits
เราก็ล่อ มันก่อน
that double as both animatronic and suit.
เอาน้ำพี่กันก็ แตกเลยนะ ครับ
So please pay close attention while learning how to operate these suits,
น้ำพี่กันแตกแตก
as accidents
จะบ้าไง
slash injuries
เกิดแค่ นี้เอง
slash death slash irreparable and grotesque maiming can occur.
กระต่ายมัน
First, we will discuss how to operate the mascots when they are in animatronic form.
มันขี้กากครับมัน มันไม่กล้าออกมาหา ผมครับ มันกลัวผม
For ease of operation, the animatronics are set to turn and walk toward sound cues.
เฮ้ย ตัวนี้ เฮ้ยออกมา ใช่
This is an easy and hands-free approach to making sure the animatronics stay where the children are for maximum entertainment slash crowd-pleasing value.
นี่ครับ รอ รอมันออกมา มันกัดหน้ามันกัดกัดไม่ใช่
To change the animatronics to suit mode, insert and turn firmly the hand crank provided by the manufacturer.
หน้า บัฟฟาโล
Turning the crank will recoil and compress the animatronic parts
เปิดมา เจอ เอ้ ย
around the side, providing room to climb inside.
สองตัว
หน้าบัฟฟาโลกับ
ไอ้กระต่าย ไอ้กระต่าย
หน้าบัฟฟาโลกับหน้าบัฟฟาล่า
มึงเปิดมาก็เจอเลย ไม่ถึง ไม่ถึง
<laughs>
ไม่ถึงตีหนึ่ง เปิดมาก็เจอเลย เริ่มใหม่ครับ เริ่มใหม่ เอ โอ้ย เด็กกระโปง
มันโคตรเจ๋งนะ
กระต่ายเด็กกระโปงไอ้เหี้ย
เป็นไงวะ หน้าขาวปึ้ง
เหี้ยกระต่ายเด็กกระโปงโอ้โห
ตาขาวเหรอ ตาขาวมันก็ทำหน้าขาว
ตกใจหมดเลยแม่ง มาไม่ซุ่มให้เสียง
มันก็ขึ้นตรงเนี้ยให้แล้วแล้วพี่กันก็ เลื่อนออกก็โดนแล้วเซสองครั้งเลย
พี่กันลงมา พี่กันลงมา
จุ๊บ
อ่าครับครับเงียบครับอ่า รอกันก่อนรอ หืมหืม เปิดมาก็เจอสองตัวเลย
ไม่คิดเลย
สองตัวเลื่อนเลยครับคุณโอดิโอล่อมันไปห้องศูนย์เจ็ด
ต้องสูญเจ็บไปก็คือ
เนี่ย อะไรของคุณเนี่ย
โอ้
ต้องรอมันรอมัน ยังไม่ถึงไหนเปิดมามันเจอแล้ว
ยังไม่หกโมงเลยเคยเจอหน้านี้ปะ
อืม โอ้ยรอมันอย่างเดียวรอมันอย่างเดียว ไม่ทำมาหากินละโอ้โห พูดไม่ได้เลยกระต่ายส้นตีนเนี่ยโอ้โห
นะไม่คิดเหรอ
ไม่ต้องคิด พูดไม่ได้เลย
กล้องวงจรปิด ใช่ไหม
พูดไม่ได้กระต่ายส้นตีนเนี่ย
แต่ว่ากล้องวงจรปิด
โอ้
ให้ตายมันเดี๋ยวมันมาเป็นพวกกันนะเว้ยกระต่าย
กระต่ายแม่งส้นตีนจริงๆรอรอเราจะล่อจะล่อพวกมันนะฮะแหมไปให้อยู่ห้องศูนย์เจ็ด
อืม เลขหนึ่งเลย
ศูนย์เจ็ดครับศูนย์เจ็ดเลขหนึ่งบาเตียน อัดอยู่เนี่ย อ่า <laughs> อ่าท่านแม่ฮะ ท่านแม่ฮะอ๋อ ท่านแม่บ่นนะอ่า
อยากดูหน้ากาก
นะครับอาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยแม่ขอโทษด้วยนะฮะขอโทษนะฮะ อ่า
เงียบ
เงียบครับ
คิงคองเล่นเองครับคิงคองเล่นเอง
เงียบครับเงียบครับรุ่นน้องสองตัว เราจะจะล่อมันอย่างเดียวครับเราจะไม่ทำอะไรฮะ
ตอนนี้คุณการใส่
อ่า
กางเกงอุลตร้าแมนอยู่
เก่งอุลตร้าแมนบ้าน
อุลตร้าแมนอุลตร้าแมน
อือหือ
พูดนี่นายเดอะโกเดอะโก มันจะพูด
โอ้ยไอ้นี่ข้างบ้านยังจะเอาอีกเนาะ อ่าเงียบเงียบเงียบอ่า วิดีโอเลย ชิบหายแล้ว อย่าออกมา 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 อย่าขอร้องอย่าออกมา ปีศาจมาให้กูเถอะ ให้กูเถอะให้กูเถอะ
เฮ้ย อ่า
กดไม่ทัน
บอกไปโลกนะเก๋
อือ
กัน เมื่อคืนพี่กันได้ดูหนังคาราเต้ไหม
เจอตัวอะไรกัน ไอ้เหี้ย
คาราเต้คิดอะ
โอเวอร์สองคืน
อืมหนูดูจะถึงห้าทุ่มอะ
เออไม่ต้องพูดโอ้ยเครียดเลยครับเกมนี้ ครับ ค่อยเล่น part หน้านะฮะอ่าเรียนมาสวัสดีครับ
พอดน่าจะเล่นเกมไหมครับ
เครียดมากเลยฮะ
ฮะ
part หน้าไม่เล่นไหมครับ part หน้า part หน้าเล่นเล่น Five Nights at Freddy's ต่อไอเด็กนี่ก็มั่วไอเด็กเวรสองตัวนี้มาทำไมไม่รู้
ไม่อยากให้มาใช่ไหม
มาได้พูดเล่นเฉยๆครับ part หน้านะ อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์นะสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ